เฮทั้งประเทศ เจมส์ มาร์ลงคู่นางเอกคนสนิทพร้อมแต่ง หวานสนั่นช่อง 3 เตรียมแต่งตามณเดชน์ เปิดตัวแล้วข่าวลือกลายเป็นจริง เฮทั้งประเทศ เจมส์ มาร์ลงคู่นางเอกคนสนิท สถานะชัดมากกว่าพี่น้อง เจมส์ มาร์เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งทายาทคนบันเทิงที่มีความสามารถไม่แพ้คุณอาเลยทีเดียว และสำหรับพาย รินรดา ที่นอกจากเรื่องการแสดงที่โดดเด่นของเธอแล้ว เรื่องความสามารถเรื่องภาษาของเธอเรียกว่าไม่ธรรมดาเหมือนกัน เพราะทั้งครอบครัวของเธอนั้นทำงานทางด้านสายการบินนั่นเอง ซึ่งในครั้งนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับประวัติของพาย รินรดาสาวน้อยหน้าใส เอกการแสดงจากรั้วธรรมศาสตร์ที่มีความฝันยิ่งใหญ่ อยากเป็นแอร์โฮสเตสคนนี้ให้มากขึ้นสักหน่อยสำหรับประวัติของพาย ชื่อจริงรินรดาแก้วบัวสาย ภูมิลำเนาเป็นคนกรุงเทพมหานคร พาย รินรดาเป็นหลานสาวของตูนันทิดาแก้วบัวสายที่มีพี่ชายคือ เค้กณัฐวัฒน์แก้วบัวสายสำหรับพายนั้นจบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ พายเป็นคนที่สนใจเรื่องราวเกี่ยวกับวงการบันเทิงมากๆ โดยเธอจะเลือกที่จะเรียนเกี่ยวกับคณะศิลปกรรมศาสตร์ เอกละครเวที ซึ่งเธอสามารถเขียนบทละครได้อีกด้วย ซึ่งเธอเข้าได้ในรอบรับตรงด้วย แต่ถึงแม้เธอจะทำได้ดีในด้านการแสดง แต่ความจริงแล้วเธอชอบเรียนในด้านภาษามากๆ แต่สอบไม่ติด เลยเลือกที่จะเรียนทางการแสดงแทน ซึ่งเธอก็มีความฝันที่อยากจะทำงานทางด้านสายการบิน เพราะที่บ้านก็ทำงานสายการบิน โดยคุณพ่อเป็นสจ๊วตและคุณแม่ก็เป็นแอร์โฮสเตส พี่ชายก็เคยทำงานภาคพื้นดิน เธอจึงมีความฝันที่จะทำงานในสายการบินนั่นเอง พาย รินรดาบอกดีใจที่ได้ร่วมงานกับเจมส์ มาร์มีผู้จัดการคนเดียวกัน แต่ก็ยังตื่นเต้น ยันฝ่ายชายไม่ได้จีบแค่สนิทกันเพราะรู้จักกันมานานเท่านั้น ส่วนกระแสจิ้นหนูกับพี่เจมส์อย่างที่บอกว่ารู้จักกันมานานแล้วก็สนิทกัน แต่พี่เขาไม่ได้จีบค่ะ ส่วนคลิปสระว่ายน้ำที่พี่เขาลงในไอจีก็ไม่ได้ตกใจ เพราะพี่เขาเป็นคนคิดอยู่แล้วแฟนๆก็จะได้เห็นไลฟ์สไตล์ของพี่เขาด้วย ไม่หวง หวงทำไมคะ ไม่หวงค่ะ เป็นไลฟ์สไตล์พี่เขา เผยยังตื่นเต้นที่ได้ร่วมงานกับพี่เจมส์ มาร์อีกฝ่ายไม่ได้จีบตื่นเต้นค่ะ เพราะพี่เจมส์เป็นนักแสดงที่เก่งมาก แต่ก็มีข้อดีตรงที่ว่าเรามีผู้จัดการคนเดียวกัน แต่ล่าสุดดูเหมือนสถานะของทั้งคู่นั้นเป็นมากไปกว่าพี่น้องแล้ว เพราะทั้งสองคนไปไหนมาไหนมาด้วยกัน แถมหนุ่มเจมส์ยังลงรูปคู่สาวพายที่แอบควงกันไปเที่ยว2 ต่อ 2ด้วย